ตามรอยอภิธัมมัตถสังคหะ ตามแนวพุทธธรรมสำหรับการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อทำความรู้จักชีวิตตามหลักอภิธรรม เกื้อกูลแก่การศึกษาพุทธธรรมเชิงลึกและการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยวัดญาณเวศกวัน ร่วมกับอภิธรรมมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร
ดูปุจฉา วิสัชนาที่ถามโยมไปนิดหน่อย ภวังคจิตย่อมไม่ประกอบด้วยอกุศลเจตสิก ถูกไหมภวังคจิตเป็นวิบาก นะวิบากเป็นจิตที่ผุดผ่องมาแต่เดิมเนี่ยภวังคจิตเนี่ยไม่มีกับอกุศลในจิตนั้นใช่นะแต่ว่าจิตของบุคคลนั้น ยังมีกิเลสนอนเนื่องอยู่ นะจนกว่าจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ภวังคจิตย่อมไม่รับรู้อารมณ์ใดๆ ภวังคจิตคือตอนหลับสนิท มันไม่ได้รับรู้อารมณ์ ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ขึ้นวิถีมารับอารมณ์ก็จริงแต่มันก็มีอารมณ์ของมันอย่างที่ว่าก็คืออารมณ์ที่ อันเดียวกันกับปฏิสนธิจิต นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอารมณ์มีจิตต้องมีอารมณ์แน่ๆ จิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ ถัดไป ในแต่ละขณะของชีวิตมีจิตเกิดขึ้นทีละ1วิถีคือ17ดวง ก็ต้องอยู่ที่ว่าโยมตีความคำว่าแต่ละขณะเนี่ยขณะไหน ถ้าเอาขณะหมายถึง17ขณะก็ถูกอ่ะถ้าขณะหมายถึง1ขณะก็ไม่ถูกอ่ะ อันนี้ก็ แล้วแต่โยมจะตีความแล้วกันนะถ้าเอาแบบละเอียดสุดก็คือในแต่ละขณะ จิตน่ะมันมีจิตดวงเดียวนะ ที่ถามอันเนี้ยเพื่อที่จะแค่รีเช็คว่าโยมอย่าไปเข้าใจผิดว่าจิตมันเกิดขึ้นทีละ17ดวงดับไป17ดวงอ่ะนะ ต้องเข้าใจชัดว่ามันคือเกิดดับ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 นะอย่างเงี้ยนะ ต้องการจะสื่ออันนี้นะถ้าใครเข้าใจอย่างนี้ก็ถือว่าถูกก็แล้วกันนะ คือหมายถึงว่ามันไม่ได้เกิดทีละ17ดวงอ่ะว่างั้นเถอะ ถัดไปเมื่อมีเสียงมากระทบตัดกระแสภวังค์ จิตดวงแรกที่รับรู้เสียงนั้นเป็นอารมณ์คือวิบากจิต อย่างที่ว่าจิตดวงแรกเนี่ยมันคือกิริยาจิต ตรงที่เป็นวิบากคือ3ดวงตรงนี้ นี่ที่เป็นวิบาก ใช่ไหมแล้วตรงที่ทำกรรมใหม่คือ7ดวงตรงนี้ ไอ้นี่คือวัวออกจากคอกไอ้นี่วัวเข้าคอก กิริยาจิตสักแต่ว่าทำหน้าที่ส่งต่อ ทำหน้าที่ตามหน้าที่ของมันเท่านั้น ชวนะจิตของปุถุชนย่อมเป็นกุศลหรืออกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ถูก และเป็นการกระทำกรรมทางใจหรือมโนกรรมเท่านั้น ตรงนี้ไม่ถูก จิตมันเป็นนามธรรมก็จริงแต่มันมีกำลังที่จะทำให้เกิดการทำกรรมทางวจีหรือกายกรรมได้ด้วยอย่างเช่นเอื้อมมือไปกดนาฬิกาปลุกเป็นต้น ไม่ถูกคือไม่ถูกตรงนี้ ผิดตรงคำว่าเท่านั้น ในวิถีจิตหนึ่งหนึ่ง ชวนะจิตทั้ง7ดวงย่อมเป็นจิตชนิดเดียวกันทั้งหมด ถูกถ้าเป็นปุถุชน ยกเว้นมรรคจิตเนี่ย ก็เอาโยมถ้าถูกก็บอกตัวเองหน่อยว่าถูก ถ้าเป็นปุถุชนเท่านั้น นะแต่ว่ามันจะมีบางวิถีแปลกๆเมื่อกี้อย่างที่ยกตัวอย่างนะเช่น มรรควิถีนะ ก็จะไม่ถูก ปัญจทวารวิถีย่อมรับรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันเสมอ ใช่สิปัญจทวารมันก็ต้องรับ ตาหูจมูกลิ้นกายเข้ามาใช่ไหมที่ แมลงเล็กๆมาติดใยแมงมุมอ่ะ นะถูกต้อง โอ้โยมตอบถูก 91% 91 ท่าน มโนทวารวิถีย่อมรับรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันเสมอ ไม่แน่แล้วถูกไหมมโนทวารเนี่ย รับรู้ได้สารพัดแหละ ในขณะที่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเผลอคิด เรื่องอาหารที่เคยกินแสดงว่าชวนะจิตขณะนั้นเป็นจิตที่ประกอบด้วยโมหะเจตสิกโดยมีรสารมณ์ในอดีตเป็นอารมณ์ ถูกไหม ก็ถูกไหมก็คือเราไปนึกถึงอาหารที่เคยกิน อาจจะนึกถึงรสชาติของมันเนี่ยจริงๆถ้าพูดให้ชัดก็ต้องบอกว่า นึกถึงรสเลยนะ เช่นนึกถึงรสของน้ำมะนาวที่เคยกินอย่างเงี้ย แล้วก็แหมเหมือนกับ ได้รสตอนนั้นเลยแต่จริงมันเป็นรสในอดีตใช่ไหมแล้วก็คิดปรุงแต่งไปด้วยอาจจะมีโลภะมีโมหะประกอบในขณะนั้นด้วยก็เอาใช่ไหมฮะเป็นไปได้ ถูกต้อง ในขณะที่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากำลังมีสติกำหนดรู้ว่าเผลอ แสดงว่าชวนะจิตในขณะนั้น เป็นมหากุศล เอาแค่นี้ก่อนถูกไหม ถูกสิเพราะเป็น มีสตินี่ใช่ไหมถ้ามีสติก็ต้องมหากุศล โดยมีอกุศลจิต ที่เป็นชวนะจิตในวิถีก่อนๆเป็นอารมณ์ นะก็คือไอ้เผลอนี่คืออะไรล่ะเผลอนี่ก็คือ จิตที่เผลอ ใช่ไหมก็คือจิตที่เป็นอกุศล จิตที่เป็นอกุศลก็คือชวนะจิตนะในวิถีก่อนๆเป็นอารมณ์ก็ถูก คราวนี้มาดูคำถามที่ถามโยมบ้าง วิถีจิตของบุคคลหนึ่งหนึ่งที่เกิดสืบต่อกันไม่ขาดสายเท่ากับเป็นการสืบทอดอัตตา ของบุคคลนั้น ใช่หรือไม่ ต้องตีความปัญหาของข้อนี้นะคือคำว่าอัตตากับอนัตตา จิตที่เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหม จิตมันเกิดแล้วมันก็ดับจิตมันเกิดแล้วมันก็ดับจิตเกิดดับจากเหตุปัจจัยซึ่งเราไปบังคับควบคุมมันไม่ได้ เราเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่จะปรุงแต่งมัน ถูกไหมแต่ว่าเราไปสั่งบังคับบงการมันไม่ได้จิตเป็นอนัตตา จิตที่เป็นอกุศลเป็นอนัตตาไหม ก็เป็นถูกไหม จิตที่เป็นกุศล หรืออกุศลไม่เกี่ยว จิตทั้งหมดรูปทั้งหมด แม้แต่นิพพาน ก็เป็นอนัตตาถูกไหม อย่างนี้นะคราวนี้ไอ้จิตที่มันเป็นอนัตตานั่นแหละ แต่จิตน่ะมันมีลักษณะปรุงแต่งได้ คิดได้ และจิตนั้นถ้ามันยังมีอวิชชาคือมันยังไม่รู้มันยังโง่อยู่ มันก็จะคิดว่าตัวมันน่ะ เป็นเจ้าของจิต คิดว่าตัวมันน่ะ เป็นอัตตา คือเรานี่แหละ จิตเราเนี่ยแหละจิตเราเนี่ยเป็นอนัตตา แต่จิตเราเนี่ยแหละคิดขึ้นมาว่าเราอ่ะ เป็นตัวกูของกู ไอ้ความเป็นตัวกูของกูเนี่ยคือสิ่งที่จิตคิดขึ้น มโนขึ้น ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ไอ้วิถีจิตของบุคคลที่เกิดดับเกิดดับต่อเนื่องกันเนี่ย ถ้ามันยังมีอวิชชาอยู่ มันก็ยังเผลอหลอกตัวเองว่ามันมีตัวตนอยู่ แล้วไอ้อวิชชาเนี่ยมันก็ยัง ส่งทอดต่อเนื่องกันไป ในจิตดวงต่อๆไปต่อๆไปก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่รู้ มันก็ยังปรุงแต่งไปในทำนองเดิมคือคิดว่า ฉันมีตัวตนมีตัวกูของกู ไปเรื่อยๆแต่จิตน่ะมันเป็นอนัตตา แต่มันคิดว่าตัวมันน่ะเป็นอัตตา แต่ที่จะยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยน่าสงสัย โยมตอบว่าอัตตาคือการยึดมั่นในความเป็นตัวตนอ่ะอันนี้โอเคนะยึดมั่นขันธ์ห้าเป็นของเราโอเคซึ่งจริงๆเราบังคับไม่ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิโอเค ดังนั้นวิถีจิตที่เกิดดับสืบต่อกันไม่ขาดสายเท่ากับเป็นการสืบทอดอัตตาและความเป็นตัวตนของบุคคลนั้น ถ้าความหมายอย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือสืบทอดในความเข้าใจผิดนั้นส่งต่อกันไป จึงขัดแย้งกับหลักอนัตตา ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่ตัวตนศูนย์ไม่เที่ยงและไม่อยู่อำนาจแท้จริง ตรงนี้เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมโยมไปตีความว่าการคิดนี้ขัดแย้งกับหลักอนัตตา ใช่ไหมเขาคิดจิตเขาคิดว่าเขาเป็นอัตตาเขาไม่รู้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาก็เลยคิดว่าเป็นอัตตา แต่ว่าการคิดนั้นถ้าพูดนี้ก็คือไอ้การคิดอย่างที่ว่าเนี่ยการคิดนี้ขัดแย้งกับหลักอนัตตา ใช่ไหมแต่ กระบวนการที่วิถีจิตสืบทอดไปไม่ได้ขัดกับหลักอนัตตา ถ้าตีความอย่างนี้ หากปล่อยให้วิถีจิตอันนี้คำตอบของอีกท่านหนึ่งนะอีกท่านหนึ่งตอบว่าหากปล่อยให้วิถีจิตดำเนินไปจนครบรอบและชวนะจิตเป็นอกุศล ย่อมก่อให้เกิดภพชาติเป็นตัวตนของบุคคลนั้น ก็คือหมายถึงว่า ถ้าชวนะจิตเป็นอกุศลมีตัณหาอะไรอย่างนี้นะก็เกิดการยึดถือเป็นตัวตน ในความคิดของจิตนั้น ถูกไหม หากแต่มีชวนะจิตที่เป็นกุศลถึงโลกุตตรจิตก็จะเข้าถึงนิพพานเป็นอนัตตา พอฟังประโยคนี้เลยเป็นห่วงโยมว่าเหมือนโยมกำลังตีความว่ามันจะเป็นอนัตตาก็ต่อเมื่อ ถึงนิพพาน แต่ในความเป็นจริง แม้ชวนะจิตที่เป็นอกุศลที่กำลังคิดว่าตัวเป็นตัวเป็นตนนั่นน่ะ ไอ้จิตนั้นน่ะก็เป็นอนัตตานะ เอามา ขยายความตรงนี้ให้ดูเพื่อที่จะ ป้องกันความเข้าใจผิดบางคนจะไปเข้าใจว่า อนัตตาเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่จะไปได้เมื่อบรรลุนิพพานไม่ใช่อนัตตามันคือลักษณะเป็นแฟกต์เป็นลักษณะสามัญของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าตอนนั้นเราจะเผลอคิดว่าเรามีอัตตา ไอ้ความคิดว่าเรามีอัตตาก็เป็นอนัตตา ตัวอย่างที่3คล้ายๆตัวอย่างที่2ขออนุญาตย่อ ต่อไป วิถีจิตคืออนัตตามากกว่าเพราะไม่มีตัวตนของเราของเธอมีแค่จิต ที่มีพันธะในกรรมหรือสัญญา เข้าใจว่าโยมก็สื่อความชัดตรงนี้ว่าการศึกษาเรื่องวิถีจิตเนี่ย ในความรู้สึกอาตมาเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เห็นความเป็นอนัตตาชัดมาก ก็คือเห็นว่ากระบวนการทำงานของจิตมันเป็นไปตามจิตตนิยามจริงๆแล้วมันก็เกิดจากเหตุปัจจัยที่เหตุปัจจัยเป็นอย่างเงี้ยจิตก็ทำหน้าที่รับรู้เงี้ยเงี้ยเงี้ย โดยไม่มีตัวเราอยู่ตรงไหนในกระบวนการนี้เลย ถ้าเราสามารถสังเกตเห็นกระบวนการทำงานของจิต ที่ทำงานปรุงแต่งอย่างนี้นี้ได้เนี่ย มากน้อยตามกำลังของการสังเกตของแต่ละคนนะ ก็จะค่อยๆเห็นว่าการที่เราเผลอคิดว่ามีเรา เป็นเจ้าของบงการชีวิตอยู่เนี่ยมันไม่มี อย่างนั้นโยมท่านนี้ตอบดีเหมือนกันนะโยมบอกว่าสืบทอดอัตตาคือความคิดว่าเป็นอัตตานะความเป็นตัวตนใช่แต่ไม่ขัดแย้งกับหลักอนัตตาแต่มันไม่ขัดยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูก ก็รู้สึกคล้ายๆอาตมาเนี่ยนะคือ ก็ยอมรับว่าคำถามตอบยากอยู่ จิตที่ทำโวฏฐัพพนกิจ คือมนสิการอารมณ์ที่มาปรากฏทางปัญจทวารทำให้ชวนะจิตเกิดขึ้นเสพอารมณ์โดยความเป็นกุศลอกุศลหรือกิริยา นั้นเป็นกิริยาจิตไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล แสดงว่าเราไม่มีอำนาจควบคุมชวนะให้เป็นกุศลหรืออกุศลใช่หรือไม่ อันนี้ก็ต้องการจะ ขยายความตัวโวฏฐัพพนะเนี่ยนะตัวมโนทวาราวัชนะเนี่ยที่บอกว่าเป็นตัวตัดสินอารมณ์เนี่ย ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่า ค้นแล้วปรึกษาครูบาอาจารย์แล้วนะก็ให้เข้าใจ ตามข้อมูลที่มีก็แล้วกันว่าที่ว่าเป็นผู้ตัดสินอารมณ์เนี่ยจะว่าตัดสินให้ชวนะเป็นกุศลอกุศลก็มีที่อ้าง แต่ก็บอกว่าการจะตัดสินเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นกับการสั่งสมอยู่ดี นะ หรือจะพูดว่ากิริยาจิตนั้นทำหน้าที่เพียงว่า ส่งต่ออารมณ์ให้ชวนะ คือเว้นวรรคตรงนี้ ถ้าพูดแบบนี้นะ ไอ้คำว่าเกิดขึ้นเสพอารมณ์เนี่ยประโยคนี้ขยายคำว่าชวนะ โวฏฐัพพนกิจทำหน้าที่ มนสิการอารมณ์ที่มาปรากฏทางปัจจุบันทำให้ชวนะจิตเกิดเป็นอย่างไร ก็ตามอำนาจของ ชวนะจิต นะและกรรมที่สั่งสมมา สือประทีปส่องธรรม กล่าวว่าการรู้ พฤติของจิต คือกระบวนการทำงานของจิตนี้เมื่อถึงที่สุดจะทำให้เข้าใจอริยสัจ ก็จะทราบว่าเมื่อใดมีความอยากหรือตัณหา และเมื่อกระทำกรรม ตามอำนาจของตัณหานั้นก็เกิดทุกข์นะก็เหมือนกับที่เมื่อกี้ ในหนังสือประทีปส่องธรรมยกมาสรุปตอนท้ายก็คือ ฝึกให้เราสังเกตโดยเฉพาะสังเกตตอนทำกรรม ที่ประกอบไปด้วยตัณหาคือความอยาก สังเกตไอ้ตัวชวนะที่ทำกรรมเนี่ย เมื่อเราสังเกตเห็นชวนะที่ทำกรรมก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้การกระทำกรรมของเรานั้นเนี่ยมันเป็นไปตามอำนาจของ ความอยากให้ได้อย่างใจ อยากให้ ได้สิ่งที่เป็นสุขอยากให้สิ่งที่เป็นทุกข์ จบไปหมดไปไวๆ มันก็เลยปรุงแต่งให้เกิดการกระทำกรรมต่างๆเกิดขึ้น นะ การจะเห็นอย่างนี้ได้เนี่ยก็ต้องฝึกจากการเห็นกระบวนการทำงานของจิต เห็นจิตที่รู้แล้วแล้วก็มีเจตนาทำยังไงต่อมันรู้อะไรแล้วทำอะไรต่อมันรู้อะไรแล้วทำอะไรต่อมัน ทำต่อมันด้วยท่าทียังไง เห็นกระบวนการจริงๆไม่ใช่เห็นตามทฤษฎีตามวงปฏิจจสมุปบาทว่า แต่เห็นในชีวิตเราจริงๆว่าตอนนี้เรารับแพสซีฟอะไรแล้วเราทำกรรมยังไงต่อไปนะฮะ เห็นตัวจริงๆของเราว่าเป็นกุศลเป็นอกุศลอย่างไร ก็จะเห็นกระบวนการเกิดทุกข์คือปฏิจจสมุปบาทจริงๆในชีวิตของเราไม่ใช่ตามตำราแล้วนะฮะก็ฝึกให้เห็นอย่างนี้ จริงๆคำถามเนี้ยตอบยังไงก็น่าจะถูกแหละ นะฮะเพียงแต่ว่าแต่ละท่านก็จะลึกซึ้ง แยกยักเยื้องกันไปต่างๆก็เอานะฮะเพียงแต่ว่าทวนดูว่าทุกท่านก็เข้าใจ นะเรื่องของการที่อ่านหนังสือธรรมะแล้วก็ ลอง ทวนความให้ชัดว่าเราเข้าใจอย่างไร นะกระบวนการอย่างที่ว่าเมื่อกี้ ปฏิจจสมุปบาทที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อกระทบอารมณ์แล้วเกิดผัสสะเกิดเวทนาแล้วจะปรุงแต่ง กระทำกรรมด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอย่างไร นะ ไอ้สภาวะอย่างเนี้ยลองสังเกตในชีวิตจริงๆมันจะเห็นตรงไหนล่ะมันก็เห็นตรงที่ passive รับอารมณ์มาเกิดเวทนาสุขทุกข์และมีการปรุงแต่งชวนะทำกรรม ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหายึดมั่นถือมั่นอย่างไร ตรงเนี้ยก็จะเกิดขึ้นในขั้นตอนชวนะ ตรงเนี้ยขั้นตอนวิบาก ในขณะที่ท่านกำลังอ่านข้อความนี้ ท่านสามารถสังเกตได้ว่าวิบากจิตรับรู้อารมณ์อะไรและทำกรรมอะไร ก็ถามวิบากที่รับ กับกรรมที่ทำ ฝึกให้สังเกต คือมันไปสังเกตจิตทุกดวงในวิถีไม่ได้หรอก ใช่ไหมหลวงปู่ดูลท่านก็บอกว่าสังเกตจิตตอนที่รู้กับจิตตอนที่ทำพฤติกรรมคือชวนะไอ้ตอนรู้เนี่ย รู้อะไรล่ะ บางคนก็รู้เสียงรู้ตัวหนังสือ ใช่ไหมหรือรู้ ความคิดที่เกิดขึ้นจากตอนที่อ่านก็คืออ่านเสร็จไปวิถี2วิถี3วิถี10วิถีล้านวิถีแล้วก็ตีความความหมายออกมา แล้วก็รู้ตัวความหมายนั้นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมหรือรู้สึกหงุดหงิด ที่อ่านแล้วไม่รู้เรื่องหรือรู้สึกอิ่มเอมใจที่เข้าใจอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏขึ้นให้รับรู้ แล้วรู้แล้วเราทำกรรมอะไร หงุดหงิด แล้วทำกรรมอะไร รู้สึกอิ่มเอมใจแล้วทำกรรมอะไร ได้ทั้งสิ้นนะฝึกสังเกตอย่างเงี้ยนะเรารู้อะไรแล้วเราทำกรรมอะไร ตัวอย่างคำตอบที่โยมตอบมาเช่นในช่วงที่ยังมีความสงสัยในการอ่าน คำอธิบายของคำตอบแต่ละข้อสังเกตเห็นวิบากจิตที่รับรู้ความสับสนวุ่นวาย ไอ้ความสับสนวุ่นวายเนี่ยมันก็มาปรากฏเป็นอารมณ์ให้ จิตไปรู้ พอจิตไปรู้ไอ้ตัวความสับสนวุ่นวายนี้มันก็ปรุงแต่งอยากหาคำตอบให้ได้ ไอ้การอยากหาคำตอบให้ได้ก็เป็นตัวการกระทำกรรมของเราใช่ไหม ตัวความวุ่นวายเป็นอารมณ์ ที่จิตรับรู้ แล้วก็ ปรุงแต่งจิตว่าเฮ้ยวุ่นวายสับสนอยากจะต้องตอบให้ได้ ตัวอยากจะตอบให้ได้ก็เป็นอาการของ ชวนะจิตที่ปรุงแต่ง อาจจะปรุงแต่งอยากแบบกุศลหรืออยากแบบอกุศลก็ไปสังเกตเอาอะนะ โยมบอกว่า ไม่ได้สังเกตอารมณ์นั้นจนกระทั่ง อ่านคำถามนี้จึงได้หยุดพิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่หาคำตอบ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการที่เกิดขึ้นของโยมท่านนี้น่าสนใจว่า เนี่ยแหละคือการกลับมาสังเกตตัวเอง ว่าตอนเนี้ยเรากำลังรับรู้อารมณ์อะไรอยู่ เรากำลังปรุงแต่งอะไร นะ รู้อารมณ์อารมณ์นั้นอาจจะเป็นรูปหรือนามก็ได้ แล้วก็รู้สภาวะที่จิตมันปรุงแต่งเกิดการทำกรรมมี องค์ประกอบของจิต หรือเจตสิกที่ประกอบอย่างไรก็รู้ไม่ต้องไปรู้ชื่อนะให้รู้อาการที่ปรากฏชัดสังเกตได้ อีกท่านหนึ่งตอบว่าในขณะที่อ่านข้อความนี้มีจักขุวิญญาณ กุศลวิบากจิตทำหน้าที่รับรู้รูปารมณ์ เห็นข้อความนี้ สัมปริชนะ ทำหน้าที่รับรู้รูปารมณ์ อันเนี้ยตอบตามตำราแล้ว ถ้าถามว่าในขณะที่อ่านท่านสามารถสังเกตได้เนี่ย ไม่น่าสังเกตได้ละเอียดอย่างนี้มั้ง นะเพราะฉะนั้น อันนี้ยกมาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าในทางปฏิบัติคือในแง่ทฤษฎีเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นในงานปฏิบัติอย่าไปสังเกตแบบละเอียดอย่างนี้นะมันจะสังเกตไม่ได้แล้วมันก็จะปวดหัวนะ อีกท่านหนึ่งตอบว่าวิบากจิตรับรู้อารมณ์คือรูปารมณ์ สิ่งที่เห็นนะหรือธรรมารมณ์เรื่องราวที่ปรากฏทางใจก็เอาถ้าเป็นวิบากจิตจริงๆมันก็รับรู้สมมติอันเนี้ยนะรับรู้สีที่เห็นใช่ไหมฮะ แล้วจิตชวนะจิตที่เห็นสีนั้นก็เอามาคิดต่อนะเกิดเป็นการเข้าใจหรือคิดลังเลหรืออะไรก็ว่าไปนะอย่างนี้ก็ได้ นะก็ฝึกสังเกตไปเรื่อยๆก็จะเห็นกระบวนการทำงานของจิต ในชีวิตประจำวันชัดขึ้น ในชีวิตที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์นี้ดูเหมือนเคิร์ฟตกท้องช้างน้อยลงนะ อาทิตย์ที่แล้วมันโค้งนี้เลยนะ อาทิตย์นี้ดูไม่ค่อยโค้งมาก ดูสวยขึ้น ก็ชวนโยมฝึกต่อฝึกเป็นประจำ มีโยมบอกมาว่าปฏิบัติแบบ body scan แล้วมีเสียงพากย์เยอะมีภาพในหัวของอวัยวะนั้น พยายามที่จะหยุด และสังเกตปรมัตถ์แทนบัญญัติ ปรากฏว่าหลงและเคลิ้มเหมือนง่วง หรือตกภวังค์ เหมือนคลำในความมืดไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำ คือโยมไม่ต้องไปพยายามหยุดแต่ว่าให้รู้ว่าคิด พอพยายามหยุดอาตมาเลยสันนิษฐานว่าก็เลยหยุดสังเกตไปด้วย พอหยุดสังเกตมันก็เลยตกภวังค์ ไอ้การพยายามสังเกตอยู่สังเกตอยู่นั่นนะต้องคงไว้นะแต่ให้สังเกตสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ถ้ามันเผลอไปคิดก็รู้ว่าคิด การปฏิบัติตอนค่ำไม่ค่อยได้ผลเนื่องจากทานอาหารแล้วง่วง ปฏิบัติในช่วงเช้าได้ผลดีกว่าอันนี้ก็เป็นไปได้ควรจะจัดสรร เอาเวลาที่เหมาะ นะฮะ บางคนแหมทำงานมาทั้งวันแล้วก็จะมานั่งสมาธิก่อนนอนก็เพลียหลายคนบอกมาก็ร่างกายเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องจัดสรรหาเวลาหน่อยเอาช่วงที่เหมาะนะฮะ บางท่านบอกยังขาดวินัยอันนี้ก็ต้องฝึกเสริมเติมนะโยมนะ เป็นโอกาสของชีวิตแหละชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาได้ ปฏิบัติอีกกี่มากน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสก็ขอให้ทำให้เต็มที่ โจทย์ challenge ในสัปดาห์หน้า การฝึกในชีวิตประจำวันให้ฝึกต่อไปนะโยมนะ แต่อาตมาจะ หาตัวชี้วัด โดยที่จะ เช็คอย่างนี้ว่า พอรู้สึกตัวตื่นตอนเช้าเนี่ย มีสติรู้ตัวก่อนลุกจากที่นอนหรือไม่ ปกติโยมมีไหม หมายถึงว่า รู้ตัวตื่น แล้วก่อนจะลุกเนี่ยช่วงระยะเวลานั้นเนี่ย สติมันเกิดขึ้นโดย อัตโนมัติไหม ถ้ามีสติเกิดขึ้นเนี่ยให้1แต้ม ถ้าไม่มีวันนั้นให้0แล้วโยมไม่ต้องไปเก็งข้อสอบนะ ห้ามไปติดป้ายไว้หัวเตียง แต่ตรงเนี้ยต้องการแค่เป็นตัวชี้วัดว่าถ้าใครฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆสังเกตบ่อยๆในชีวิตเนี่ยตื่นมามันจะรู้ตัวเอง ลองดูซิว่าได้ไหมไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะโยมนะฝึกไปเรื่อยๆบางทีมันก็ได้บ้างบางทีมันก็ไม่ได้ก็ไม่แปลก แต่ลองฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ ฝึกเป็นประจำวันละกี่นาทีก็ได้แล้วแต่ที่ท่านจะกำหนดกับตัวท่านเอง นะฮะ แนะนำว่าอย่าลด แต่ว่าจะเพิ่มหรือไม่แล้วแต่ท่าน นะฮะ ถ้าไม่ได้ทำเป็น0ถ้าทำได้แล้วตั้งใจทำเป็น1ถ้าทำได้ มากกว่าที่ตั้งใจไว้ นะ ก็ให้เป็น2และเอาแต้มรวมกันแล้วมากรอก ในช่อง ถ้าเต็มก็คือ1 บวก 2ก็เป็น3ช่องนี้ ลองดู ลองสังเกตดูสิ่งที่ต้องการคือ ฝึกทำเป็นประจำ มีวินัยและสังเกตตัวเองในชีวิตประจำวันบ่อยๆ